ธนกรซัดธนาธร
อืมครับ
ธนกรเนี่ยนะ คือธนาธรตอนนี้ไปเดินสายใช่ไหมพื้นที่ภาคใต้เปิดแคมเปญชวนคนสมัครสว โดยบอกว่าเป็นสวประชาชน นะฮะเพราะอ้างว่าที่ผ่านมาสวไม่เป็นประชาธิปไตย ธนกรก็เลยบอกว่า คือธนาธรเนี่ยบิดเบือน ใช้วาทกรรมทางการเมืองหวังสร้างความแตกแยกจุดกระแสให้ประชาชนโดยอ้างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ให้อำนาจสวเลือกคนมาดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระทำให้การทำหน้าที่องค์กรอิสระนั้นเนี่ยมันไม่อิสระจริงการตัดสินก็สองมาตรฐานแล้วก็กล่าวหาว่าสวที่ผ่านมานั้นเนี่ยเป็นระบอบประยุทธ์ ธนกรบอกว่าปี หกสิบ มันมีสัดส่วนกกตใช้กระบวนการให้เลือกกันเองจากสิบสาขาวิชาชีพคือก็อธิบายว่าสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย ไม่ใช่ระบอบประยุทธ์เลย เขาเลือกไขว้กันมาจากวิชาชีพต่างๆนะห้าสิบ และอีกสองร้อยนั่นจึงเลือกมาแต่แต่ละสาขาอาชีพ
นี่คือชุดที่ผ่านมาแล้วเนี่ย
ใช
เออ่ครับ
ใช่
อืม
นะแล้วเสร็จแล้วแบบว่าคือธนาธรธนกรก็เลยบอกว่า เรียกร้องให้ธนาธรเนี่ยทบทวนและเปลี่ยนแปลงแนวทางเคลื่อนไหวทางการเมืองใหม่เถอะนะ
ครับ
เธอเป็นคนรุ่นใหม่อ้างว่าเป็นพรรครุ่นใหม่แต่ใช้วิธีการการเมืองแบบเดิมๆเป็นการพูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วป้ายสีคนอื่นวนเวียนบิดเบือนกล่าวหาพลเอกประยุทธ์ไม่เลิกไม่สนใจความเป็นจริง
อืม
บิดเบือนหน้าตาเฉยทำผิดแล้วผ่านใส่ร้ายตุลาการศาลรัฐลดทอนได้ค่าองค์กรอิสระหลับหูหลับตาท่องเป็นแต่คำว่าประชาธิปไตยทั้งที่เราผ่านการเลือกตั้งกันมาหมดแล้วตั้งแต่ปี หกสิบสองถึงหกสิบหก จึงตั้งข้อสังเกตว่าธนาธรเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษชั้นใหญ่
ใช่ <laughs>
ธนาธรเนี่ยเจ็บแค้นศาลรัฐหรือเปล่า
เพลงก็มา อืม
ที่ยุบอนาคตใหม่
ครับ
และอยู่ระหว่างพิจารณาคำร้องของกกตที่ยื่นยุบพรรคก้าวไกลเจ็บแค้นศาลรัฐใช่หรือไม่รวมถึงเจ็บแค้นกรรมการปปช ที่ธนาธรระบุมาว่าถูกตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิต ของพนิกาวานิชและกำลังตรวจสอบ สี่สิบสี่ สสก้าวไกลผิดจริยธรรมที่ยื่นเสนอแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง บอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองไม่ใช่เลยนะธนกรทีหลังเธอถอยไปเลยฉันเถียงมากกว่าธนาธรบอกว่าไอ้การที่ละไอ้การก็องค์กรอิสระเนี่ย มันมาจากผลมันเป็นผลไม้มีพิษ มาจากระบอบประยุทธ์
อืม
ดังนั้นทำอะไรมันก็ไม่ดีไปหมด เนี่ยกรณีไปตรวจสอบ สี่สิบสี่ สส ก้าวไกล ว่าผิดจริยธรรมไหมที่ไปยื่นเสนอแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองขอโทษทีนะเรามีกฎหมายเนี่ยคุ้มครองประมุขแห่งรัฐเธอเป็นสสในสภาเธอไปเข้าชื่อกันเพื่อแก้ไขกฎหมายคุ้มครองประมุขแห่งรัฐเพื่อให้ประมุขแห่งรัฐอยู่ในความสุ่มเสี่ยงซอกหร่อนบ่อนทำลายอันนี้เนี่ยเธอกล้าที่จะพูดได้ยังไงว่าเธอถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองเมื่อตัวของเธอเองเธอทำตัวของเธอเอง
ครับ ใช่
เธอทำตัวของตัวเองไม่มีใครทำให้เธอผิดนอกจากเธอทำตัวของเธอเองให้ผิด เธอร้องสิเพลงเนี้ย
ฮะ
มันมีเพลงนี้
อะไรเพลงอะไร เธอผิดเอง
เออ ไม่มีใครทำให้อะไรนะไม่เพลงอะไรวะมันจะมีเพลงนี้อ่ะ
ไหม
อ๋อ
ไม่มีอะไรโอ้โห
ไม่มีอะไรจะทำลายเธอเท่ากับ้เธอทำลายตัวของเธอเอง
โอ อ่า
เอ อคิวมันเก่งเว้ย
มันมันไปผับบ่อย
เออโหลดแล้วคาราโอเกะใส่คอมเลย
ว่าชีวิตของเธอเป็นของใครไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอให้เธอมารับมันมาใส่ใจ
ระวังลิขสิทธิ์
พี่ดีเป็นคนแต่ง
พี่ดีเหรอ
ก้อนหินก้อนนั้น
พี่ดีเหรอ
นี่พี่ดีนิติพงษ์หอนาคนี่
ลอสเนี่ยนะ
พี่ดีนิติพงษ์หอนาค
พี่ดีบอกเวลามึงพูดถึงกูพวกมึงไม่ต้องไหว
นี่
พี่ดีเออ
ก้อนหินก้อนนั้นเออ
ฉันบอกว่า คือเขาบอกคนไทยไม่ใช่คงคงคงเห็นเจตนาแอบแฝงคือธนกรทีหลังถ้าจะด่าธนาธรนะเธอเรียกพี่ พี่มันกว่า
เออเดี๋ยวส่งคลิปไปให้เลย
เออพี่มันกว่า